แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวอรทัยราชสารนะคะ ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องฟิล์มนะคะ ทำงานอยู่ที่แผนกศัลยกรรมประสาทค่ะ
ฉันได้จากเธอ ได้รัก
ค่ะ ก็จุดเริ่มต้นของการมาประกวดร้องเพลงในครั้งนี้นะคะ ก็จริงๆก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เคยได้เข้าร่วมการประกวดตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วนะคะ แล้วก็ห่างหายกันไปประมาณ 4-5 ปีได้เนาะ แล้วก็ทีนี้ก็มีโครงการดีๆจากของโรงพยาบาลนครพิงค์นะคะ มีการประกวด ในการร้องเพลงในครั้งนี้ก็เลยลองที่จะสมัครดู
โอ้เธอทำให้ฉันรู้จัก
ก็ เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ได้มีการ กล้าที่จะออกจากสิ่งที่เราไม่เคยทำมานานเนี่ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะค่ะ
หัวใจ อยากให้เธอรู้แต่ไม่รู้จะขอบคุณ และฉันก็รู้ว่าเธอก็รักก็ห่วงเท่าไร ให้หันทางไหน
สวัสดีค่ะ น้องปู B12 นะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาวสมดีภัยประสิทธิผลนะคะ มาจากวอร์ด EENT ค่ะ
เธอ ทั้งรักและผูกพันแต่หัวใจมัน
ค่ะ ส่วนตัวนะคะของหนูเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วนะคะ ชอบเล่นดนตรีร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วค่ะ แล้วก็บวกกับครอบครัวเป็นคริสเตียน แล้วก็มีการร้องเพลงอยู่ในทุกๆเทศกาลนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีความรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ทางโรงพยาบาลนะคะ ได้มีกิจกรรมดีๆ ให้เราเนี่ยได้เข้าร่วมนะคะ ได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก และที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะ วันนี้ก็ได้มาทำอีกครั้งหนึ่งในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะ
รักเธอมากที่สุดแต่มันก็ต้องเปลี่ยนไป วันนี้ฉันจะจากไปฉันขอไปเป็นตัวเอง
มันทรมานในหัวเอ่ยหัวใจ เก็บกดเพียงไหน
สวัสดีเจ้า จื่อจุฑารัตน์ขันธปรีชานะเจ้า จื่อเล่นจื่อปุ๋ยเจ้า ตอนนี้ก็ปฏิบัติงานนะเจ้าอยู่ที่ศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลนครพิงค์เฮานะเจ้า
ใจซ่อนเร้น บอกยากหากใครไม่เป็น เช่นเราเขาคงอยากลอง
เจ้าสำหรับปุ๋ยนะเจ้าก็มีความชื่นชอบในเสียงเพลงมาตั้งแต่เป็นเด็กๆตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วนะเจ้าแล้วก็เคยแบบว่าประกวดตามเวทีแถวบ้านฮาเวียเจ้าแต่ก็บ่ได้แบบยิ่งใหญ่ถึงขนาดครั้งนี้นะคะเพราะว่าอยู่แถวบ้านก็คือโด่งดังมากนะเจ้าโด่งดังแบบเงียบๆนะคะแล้วก็รอบนี้จะมาชิงรางวัลที่1ปะกันนะเจ้าวันที่12เจ้า
ของสี่ห้องหัวใจ คนเริ่มจะมีความรัก
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรรวิน ณวันมานะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องเฟิร์นค่ะ หมายเลข A06 ค่ะ เป็นพยาบาลอยู่ห้องผ่าตัดค่ะ
ให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและคอยความรักนี้ไม่มีเสื่อม
เป็นคนชอบร้องเพลงค่ะ แต่ไม่รู้ว่าร้องเพราะไม่เพราะไม่รู้นะ แต่ว่าชอบร้องเพลงค่ะ แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยพ่อจะชอบฟังเพลงในรถกับพ่อเวลาไป ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่เคยไปประกวดที่ไหนเลยนะคะ ก็ที่นี่เป็นที่แรก ก็ตื่นเต้นมากๆเลย <laughs> ตื่นเต้นมากๆจริงๆ แล้วก็ครั้งเนี้ยมันเหมือนออกจาก safe zone ตัวเราเองด้วยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ที่จัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ มันทำให้เรา กล้ามากขึ้นเนาะ แล้วก็ได้ร้องเพลงที่เราชอบด้วยค่ะ
ฉันคงได้แต่ภาวนา หวัง
ค่ะก็วันที่ 12 มกราคมนี้นะคะ ก็จะเป็นการประกวดรอบชิงชนะเลิศของการ ร้องเพลงของเรานะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ มาร่วมให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดทั้ง 4 คน แล้วก็อย่าลืมมาเชียร์หนูด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ใครว่างก็เข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ยดูเขิน
รอบ final นี่ก็บัดนี้ลืมมาให้กำลังใจนะเจ้าช่วยโหวตช่วยเชียร์ปุ๋ยตัวเจ้า
ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะคะ แล้วมากันเยอะๆนะคะ
ไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้แก่